มูลลุงตู่โอ้ยคิดถึงลุงตู่จังเลย โอ้ย ได้รัฐบาลใหม่มาก็หวังว่ามันจะดีขึ้น ไอ้ห่าซวยชิบหาย นี่เราได้เบิ่งแต่ผลงานลุงตู่นี่ละกู แต่ก็ชื่นชมนะ วนหน้ารถไฟลอยฟ้าของแท้ จังบักสังเฮ็ดดี
โอ้ย คิดถึงลุงตู่แฮงเว้ย คิดถึง คิดฮอด คิดฮอดลุงตู่ คิดฮอดลุงตู่ ลุงตู่อยู่ไส <laughs> นี่ฮะ ชาวติ๊กต็อกบอก คิดฮอดลุงตู่ คิดฮอดลุงตู่ ได้รัฐบาลใหม่มา ก็คิดว่ามันจะดี โอ้ย ได้แต่เบิ่งมูล ได้แต่เบิ่งมูลลุงตู่ นี่รถไฟความเร็วสูงนี่วิ่งผ่านสระบุรีนี่ โอ้ย คิดถึง คิดถึง นี่ผลงานลุงตู่ด้วยนี่ เห็นเสาข้อหม้อแค่แม่ เห็นเสาไฟ เห็นเสารางรถไฟขึ้นมานี่ ไม่ใช่อะไรนะ รถไฟความเร็วสูงนี่นะ โอ้ย คิดฮอดลุงตู่เด้ เป็นไงล่ะครับ เนี่ย มีแต่คนคิดถึง คิดถึงลุงตู่นะ สิ่งที่ลุงตู่ทำเนี่ย เห็นไหม นี่รถไฟความเร็วสูงนะ นี่คือความเจริญนะ โอ้โห วิ่งผ่านสระบุรีนะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยนะครับ ที่สูงๆ เนี่ยนะ โอ้โห ทำได้ยังไง สร้างได้ยังไง เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นขึ้นรางขึ้น แล้วเราก็จะเห็นรถไฟฟ้านะ วิ่งชิวเลยนะครับ เห็นรถไฟความเร็วสูงวิ่งชิวนะ วิ่งไปสระบุรีไปโคราชเนี่ยนะ โอ้ นี่เห็นไหมนะ นี่คือสิ่งที่ไอ้พวกอะไร พวกตาบอดทั้งหลายไม่เคยเห็น พวกไอ้ด้อมส้มน่ะ ที่บอก 8 ปีแล้วไม่มีอะไรดีเลย 8 ปีแล้ว นี่ถ้าลุงตู่อยู่ต่อ นี่ก็ลุงตู่ก็สร้างต่อ แล้วก็เปิดผลงานต่อ เห็นไหม เนี่ย เสียดาย เสียดายนะครับ คนไม่เลือกลุงตู่นะ คนเห็นผลงานลุงตู่อยู่ทนโท่นะ อย่างรถไฟฟ้าสายสีเหลือง อย่างรถไฟฟ้าสายสีชมพูเงี้ย เห็นอยู่ทนโท่ก็ไม่เลือก ไปเลือกไอ้พรรคล้มล้างนะ ไปเลือกมาได้ยังไงว่าทั้งกรุงเทพเลยพรรคล้มล้างอะ เลือกมาได้ยังไงนะ นะครับ ไอ้พรรคล้มล้างเซาะก่อนบ่อนทำลายสถาบันนะ ไอ้พรรคที่มันจะคิดล้างผลาญสถาบันน่ะ ไปเลือกมันมาได้ยังไง ไม่เข้าใจเลย คนกรุงเทพนี่มันตาบอดตามืดตามัวนะ มันไปหลงวาทกรรม ลุงตู่เป็นเผด็จการ เราต้องนะ เราต้องประชาธิปไตยเราต้องคนรุ่นใหม่นะโอ้ย นะ ไปหลงมันได้ยังไงวะ เสียดายไหมพี่น้อง นะครับเสียดายเนาะ เลือกมาได้ยังไงวะทั้งกรุงเทพเลยคนกรุงเทพนี่ก็ใช่ว่าจะไม่ฉลาดนะฉลาดนะแต่ไปโดนพวกมันหลอก นะ หัวเมืองใหญ่แท้ๆนะแต่ไปเลือกไอ้พรรคนะล้มล้าง นะครับโอ้ นะแสดงว่าคนกรุงเทพนี่ไม่เคยขี่ผ่านสระบุรีนะมั้ง นะตรงเส้นนี้ แสดงว่าไม่เคยเห็นผลงานลุงตู่เลยมั้ง ลุงงานลุงตู่ก็มีเต็มกรุงเทพนะแต่ว่าไม่เคยเห็นนะ แต่สงสัยพวกมันตาบอดไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ย นะครับตามืดตาบอดอยู่กับอ๋อคนรุ่นใหม่อ๋อ คนรุ่นใหม่ว้ายอะไรอย่างงี้ป่ะ นะ แม่เสียดายนะครับตอนนี้แกก็ไปเป็นองคมนตรีแล้วนะ นะหมดละ อยู่กับเศรษฐาก็เศรษฐาก็ไม่มีอะไรวันๆเดินสายอย่างเดียว นะครับ มีแต่เดินสายมีแต่โชว์ผ้าพันคออะไรของมันก็ไม่รู้ นะ เนี่ยครับ นะประชาชนเนี่ยตามืดตาบอดตาไม่สว่าง เลือกตั้งไม่เป็น นะ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว นะ เห็นความชั่วความเลวแล้วคิดว่ามันจะดี นะ เห็นพวกล้มล้างมันดีกว่าลุงตู่ได้ยังไงวะ เห็นขี้ดีกว่าไส้เนี่ย นะ <laughs> นะเห็นขี้ดีกว่าไส้จริงๆนะครับคนกรุงเทพนะ ตามืดตาบอดตามัวจริงๆ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ